เลขอะไรนะครับ 341ใช่ไหม
พี่จะต้องเก็บ 1 3 4ก็3 4 1เหรอพี่แต่โชคกวนตีนเอง ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่5ไม่มี ตำแหน่งที่5พี่ฟังไว้ใหม่เลยนะ ตำแหน่งที่5ฟังไว้ใหม่เลยนะตำแหน่งที่5คือหัวใจบ้านช่องกลางปล่อยให้โล่งไม่ต้องไปทำอะไร กฎฮวงจุ้ยบอกไว้ว่าหัวใจบ้านห้ามมีส้วมห้ามมีเสาหมุดแทงใจ บางคนนะครับอาศัยอยู่ทาวน์เฮาส์ขอโทษอาคารพาณิชย์ห้องนี้เปิดร้านผ้าม่านแล้วรวย รวยแล้วขยายตึกซื้อห้องเพิ่มระเบิดผนังคราวนี้หมุดกลางใจเกิด เข้าใจไหมเวลาระเบิดผนังปุ๊บเสาอะเสาที่แบกคานนึกออกไหมครับแต่ระเบิดผนังก็จะมีเสาลอยจริงไหมคราวนี้พื้นที่ถูกหมุดทิ่มหัวใจ ส่วนใหญ่นะครับรวยตอนห้องแรกซื้อห้องสองแล้วซวยง่ายเพราะพี่เลยเห็นหลายๆอย่างคนใกล้ตัวหรือปัจจัยรายล้อมจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นหัวใจบ้านต้องโล่ง ดังนั้นหมายเลข5ไม่ต้องไปทำอะไรมันโล่งและดูแลให้ดีสะอาดนะครับแล้วมันจะกลายเป็นว่าสุขภาพคนในบ้านนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮวงจุ้ยเชื่อว่าพลังฮวงจุ้ยจะไหลรวมอยู่ที่กลางบ้านและกระจายไปสู่ทุกทิศทาง และทุกทิศทางที่กระจายไปก็อยู่ทิศรอบๆที่พี่เห็นไหมครับ8ทิศที่พี่บอกเมื่อกี้ไง คราวนี้มาดูเซเว่นพี่ เห็นไหมครับเซเว่น ก่อนจะมาเซเว่นโชคให้ดูอะไรนิดหนึ่งก่อน ก็แผโหลสู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้พี่เอานิ้วมือข้างซ้าย3นิ้ว3นิ้วนะหันเข้าหาตัวเองพี่เห็นไหมครับมันจะมี9ช่องหรือ9ข้อพอดีเลยเห็นไหม เท่ากับอะไรรู้ไหมมันก็เท่ากับตรงนี้เลย ฟังไว้เลยนะ นิ้วชี้ข้อนิ้วชี้เท่ากับปลายนิ้ว เนี่ยเลข4นิ้วกลาง9เลข2นิ้วนางเห็นไหมครับแสดงว่าตัวเลขตรงนี้นะพี่ต้องจริงๆอ่ะโชคอยากบังคับว่าให้เอาปากกาเขียน4 3 1อย่างเงี้ย9 5 1ขอโทษ2 7 6 4 3 8อย่างเงี้ยต้องเขียนไว้แล้วพี่จะได้อะไรรู้ไหมวิชาฮวงจุ้ยในมือ แล้วนี่แหละเวลาซินแสไปดูฮวงจุ้ยที่เขาจับอย่างนี้เข้าใจยัง แต่พี่ไม่รู้แต่จริงๆเขาจับเขาจำไม่ได้แม่งลืม เขาก็เลยมานั่งไล่เข้าใจยังแต่เวลาเขาจับเขาวางเท่ ต้องอย่างนี้นะพี่ตำแหน่งนี้จะเหมาะสมกว่าเฮียกูลืมอะไรวะ ดังนั้นวิชาฉุกเฉินฮวงจุ้ยในมือจริงๆดังนั้นต้องรู้กับมันไว้อันนี้วิชา ฮวงจุ้ยเราเรียกว่าวิชาผัง วิชาผังใช้ยังไงรู้ไหม ยึดประตูหน้าบ้านเป็นแนวแล้วหันหน้าเข้ามาในบ้านแล้วทำ3นิ้วอย่างนี้
หันหน้าเข้าบ้าน
ฟังไว้ก่อนนะยืนประตูบ้านจะอยู่มุมซ้ายหรือขวาไม่สำคัญหรืออยู่ตรงกลางไม่สำคัญแนวที่ประตูหน้าบ้านเปิดเข้ามาแล้วเรียกว่าแนวผนังประตู เข้าใจข้อนี้ไหม ยืนในแนวผนังประตูแล้วหันหน้าเข้ามาในบ้านแล้วทำ3นิ้วอย่างนี้ และนี่คือที่มาของวิชาที่บอกว่าอ๋อ ตำแหน่งขุมทรัพย์มุมในซ้ายสุดอยู่ตำแหน่งนี้เอง เข้าใจยังตำแหน่งขุมทรัพย์ลองดูเลข4อยู่ไหนแบมือ เลข4อยู่นี่ไหมการเงิน ตำแหน่งขุมทรัพย์อยู่นี่อ๋อตำแหน่งอำนาจความรักอยู่นี่เอง มุมในขวาสุด เข้าใจยัง และนี่ไงที่ทำให้รู้สึกว่าฮวงจุ้ยแม่งดิ้นคำอะไรไหมตำแหน่งการเงิน อ๋อตำแหน่งขุมทรัพย์ฟังดูยิ่งใหญ่ไหม โอ้โหวิชาวิเศษเว้ยเฮ้ย ตำแหน่งความรักดูมันด้อยค่ากองแก๊งเหรอตำแหน่งอำนาจในการปกครอง ขุมทรัพย์กับอำนาจเป็นไงดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีไหม สุดท้ายมันใช้แค่อะไร วิชาผัง ดังนั้นนี่คือเทคนิคในการหาตำแหน่งขุมทรัพย์ของบ้านตำแหน่งขุมทรัพย์ของห้องทำงานห้องนอนห้องสำคัญที่พี่ต้องการเข้าใจยังโดยเป็นวิชาผังยึดจากประตู
นี่คือยึดจากประตูไม่ได้จากทิศถูกไหม
วิชานี้นะครับไม่เกี่ยวกับทิศแต่ทำห้องนี้ให้กลายเป็น9ช่องเท่ากับตารางนี้ ยาวก็ยาวตามพื้นที่ ลึกก็ลึกตามพื้นที่กว้างก็กว้างตามพื้นที่แล้วแบ่งเป็น9ช่องแล้วทำนิ้ววางอย่างนี้ ก็จะรู้เลยว่าตำแหน่งงานเงินความรักอยู่ตำแหน่งไหนของแต่ละช่อง
โทษครับสมมตินี่เป็นประตูบ้านอันนี้คือมันต้องอย่างนี้เหรอครับหรือว่าแค่
พี่จ๋าโชคมีละเอียดนี้เดี๋ยวโชคให้ดูเลยเดี๋ยวโชคเขียนให้
โอเค
ขอโทษทีครับผม ดูเซเว่นก่อน พี่เห็นเซเว่นไหม ยืนหน้าเซเว่นเข้าไปยืนหน้าเซเว่นเข้าไปทำ3นิ้วนะครับพี่จะเห็นตำแหน่งนี้ไหมเลข6อุปถัมภ์ไง หน้าเคาน์เตอร์แคชเชียร์จริงไหม เห็นไหมครับอุปถัมภ์แบบนี้เป็นแบบ 80% ของเซเว่นนะที่เป็นผังสำเร็จแต่ ตำแหน่งอุปถัมภ์ก่อนจริงไหมใครเป็นคนต่อคิวจ่ายตังค์ ลูกค้าเอ้ยขอโทษลูกใช่แล้วลูกค้าต่อแถวก่อนแต่อุปถัมภ์ใครเป็นคนอุปถัมภ์ตำแหน่งนี้ ลูกค้าแล้วเลยตำแหน่งอุปถัมภ์เลข6ไปก็จะเป็นเลข7ไหม เคาน์เตอร์จะเป็น3ช่อง4ช่องจริงไหม ใครเป็นคนยืนตำแหน่งนี้ พนักงาน
บริวาร
บริวารยืนทับตำแหน่งตัวเองจะมีความรับผิดชอบที่ดีเห็นไหม อ่ะจริงไหมเอ่ย แล้วพี่ดูต่อไปตำแหน่งความรักหรือแม่บ้านจะเป็นเบเกอรี่อาหารเวฟ คนดูแลทุกสุขในบ้านเข้าใจไหมตำแหน่งแม่บ้านก็เป็นข้าวกล่องอาหารเวฟขนมปังนมอะไรต่างๆจะอยู่ตำแหน่งหมายเลข2จริงไหม คราวนี้ดูไอ้มุมหนังสือไอ้ book smile ไอ้ smile book book smile เห็นไหมครับตำแหน่งเลข8ไหม ใช่ไหมเอ่ยและอยากรู้ตำแหน่งกำไรหรือการเงินที่ดีที่สุดของเซเว่นอยู่ตำแหน่งไหนเหล้าเบียร์อยู่ตำแหน่งไหนมุมในซ้ายสุด ดังนั้นลองเดินเข้าไปเซเว่นไปปุ๊บนะหามุมซ้ายสุดของมัน จะเป็นตู้แช่เหล้าแช่เบียร์จริงไหม กำไรตรงนั้นเป็นไงบ้าง
เยอะ
เยอะ
ซื้อเยอะ
นึกออกไหมครับและตำแหน่งชื่อเสียงปลายนิ้วจะเป็นตู้ที่ประเภทว่าน้ำการแข่งขันตลาดสูงน้ำชา น้ำสีน้ำอัดลม นึกออกไหมครับตอนนี้น้ำดื่มพวกยันฮีอะไรวิตามินบีอะไรต่างๆมากันเยอะมากการตลาดเป็นไงบ้างถ้าวางระดับชั้นสายตาระดับต่างเนี้ยครับค่าวางตลาดแพงแต่ถ้าต่ำถูกสุด แล้ววางแล้วสินค้าไม่เดิน3 เดือนมีสิทธิ์เก็บออกแต่ก่อนจะเอาสินค้ามาวางต้องเสียค่าวางพื้นที่ก่อน ดังนั้น แล้วถ้าลองดูตำแหน่ง3หลังจากเชลฟ์หนังสือไปพี่สังเกตไหมจะเป็นน้ำยารีดผ้า ซักผ้าแฟบหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะตำแหน่งนี้มันตำแหน่งครอบครัวหรืออนาคต ดังนั้นพี่เห็นไหมครับว่านี่แหละคือวิชาผังที่เซเว่นใช้เป็นแบบสำเร็จพื้นฐานในการจัดวางก่อน แค่นั้นเอง พี่ฤทธิ์แจกชีต โชครู้พวกพี่ไม่มี ต้องใช้อยู่แบ่งกัน ไม้บรรทัดได้หมดยังได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช้ด้านหลังแล้วก็ฝามาด้านหลังนะคะ
พี่ครับเลือกไว้4 5 6 ด้ามสำหรับพวกพี่แบ่งกันใช้
แล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวที่ด้านนี้
พี่ครับแค่พี่เขียนผ่านวันนี้นะพี่จะเข้าใจวิชาผังที่จริงอย่างละเอียดเลยว่าตลาดใช้ยังไง มันมีอยู่แค่นี้จริงๆในดีเทลเดี๋ยวโชคอธิบายเพิ่มด้วย พี่ครับ ฟังไว้ใหม่นะทุกครั้งในการเขียนฮวงจุ้ยในการแบบฮวงจุ้ยวิชาจัดฮวงจุ้ยเป็นวิชาภายในบ้าน ทุกครั้งพี่จะต้องอะไรก่อนรู้ไหม พี่จะต้องตีกรอบบ้านให้ได้ก่อน พี่ครับแบ่งกันนั่นเลยอยู่ที่โต๊ะพี่แล้ว จัดไปเลย อันแรกพี่ต้องตีกรอบบ้านให้ได้ก่อนดูให้ได้นะครับว่าหน้าบ้านอยู่ไหนตีกรอบเส้นไหนทำเลยตอนนี้ในแผ่นแรก เอาบันไดบ้านขึ้นมาเป็นหน้าบ้านก่อนนะครับ ตีกรอบสี่เหลี่ยมให้ตรงก่อน ตีกรอบสี่เหลี่ยมให้ได้ก่อนนะครับ ทุกครั้งในการเขียนชาร์ตบ้านหรือแปลนบ้านพี่ต้องตีกรอบบ้านให้ได้ก่อนว่าพื้นที่ในบ้านคือพื้นที่จัดฮวงจุ้ยต่อไปนี้ ผิดแล้วพี่ชายต้องมุมนี้กับมุมนี้พี่ชายลองดูพลิกหน้าบ้านขึ้นก่อน ข้างหน้าพี่ต้องสีเข้มนะเดี๋ยวสีมันจะจาง หน้าบ้านอยู่ตรงนี้ครับพี่เห็นไหมนี่ ถ้าพี่ให้ตามโชคเห็นไหมมันจะตัดโซนนี้มาโซนนี้โอเค พี่ครับ ถ้าทุกคนเขียนสี่เหลี่ยมตีกรอบบ้านได้แล้วสิ่งที่พี่จะต้องดูคืออะไรรู้ไหม พี่ต้องหาหัวใจบ้านให้ได้ก่อนพี่ครับทุกคนฟังโชคก่อนนะให้เอาไม้บรรทัดตีมุมทะแยงในกรอบที่พี่ตีแล้วพี่ก็ติ๊กดินสอหรือปากกาได้ประมาณ1 เซนเพื่อหาจุดตัดของเส้นทั้งสองหัวใจบ้าน การหาหัวใจบ้านเท่ากับอะไรรู้ไหมเป็นการหาได้ว่าถ้าจะวัดจากกลางบ้านทิศใดอยู่องศาใดของบ้าน แต่ตอนนี้พี่ต้องหาได้ก่อนมุมทะแยงไม่ได้ตีไม้บรรทัดอย่างนี้นะไม้บรรทัดวางแล้วก็ตีเส้นบางๆให้เหมือนว่าหาจุดมาร์กหรือจุดกลางบ้านให้มันตัดกันให้ได้ ติ๊กแค่นี้พอพี่อย่างที่โชคบอก โชคก็พยายามอธิบายอยู่นี่ไง โอเค ใช่ครับหาจุดตัดกลางบ้านแค่นั้นเอง ทุกคนได้กลางบ้านแล้วนะครับผม พี่ครับคราวนี้พี่จะต้องรู้นิดหนึ่ง หน้าแผ่นวงกลมที่พี่ได้มันเท่ากับเหมือนหน้าจานเข็มทิศ ตอนนี้พี่ไม่ต้องสนใจอะไรมากไม่ต้องมาสนใจว่าทิศคืออะไรนะแต่ตอนนี้พี่คิดตามโชคพอ ในวงกลมทั้งหมดมี360องศา360องศาเนี่ยจะแบ่งเป็น8ทิศ8ทิศนี่พี่ลองดูนะครับเห็นไหมทิศเหนือเลข1นะครับมันจะมีสีฟ้าสิ่งที่พี่จะต้องรู้คืออะไรรู้ไหมหาเส้นแบ่งทิศให้ได้ว่า เส้นแบ่งทิศตรงนี้มันอยู่ตรงไหนคือมันคนละสีกันเข้าใจไหม มันก็คือคนละทิศกันอะ หาเส้นแบ่งทิศให้ได้ว่าแต่ละทิศอะเส้นแบ่งทิศอยู่ตรงไหน ทิศใต้กับตกเฉียงใต้อยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือไหมครับสีเหลืองกับสีแดงระหว่างทิศเนี่ย เพราะพี่ต้องใช้เส้นแบ่งทิศระหว่างทิศเนี่ยในการติ๊กอันต่อไป อย่างนี้ไง กลายเป็นว่าอะไรไหมสิ่งที่โชคลืมสอนพี่ไปนิดหนึ่งเมื่อกี้ย้อนกลับนิดหนึ่งนะหากลางบ้านไม่พอพี่ต้องหาเส้นกลางหน้าบ้านด้วย เส้นกลางหน้าบ้านไม่ต้องคิดอะไรมากไม้บรรทัดตั้งแล้วตั้งฉากไปนะครับนั่นคือเส้นกลางหน้าบ้านหรือถ้าจะเป๊ะ วัดความกว้างแล้วหารครึ่ง ก็เท่ากับเส้นกลางหน้าบ้าน แต่เส้นกลางหน้าบ้านแน่ๆคือไม้บรรทัดตั้งนะครับมันจะผ่านตรงกลางอยู่นี่เป๊ะๆมันจะได้กลางหน้าบ้านอยู่แล้ว